โลยันตันตาธัมมัตวลกาโล อายัมตันตาธัมมัตวลกาโลอายัมตันตาโอมพิจการครูอาจารย์ท่านกุศลเบิกกู้เบิกตาเบิกปากเบิกขวาเบิกดินเบิกไปหินเบิกว่าพรหม เบิกประยมเบิกประกันเบิกจันทโลกและมังบาดานเบิกครนตะวันบานประตูคุดคู่และคุดโบคุดอาจารย์ออกไปสารปอุบาทนี้ได้จังไร โพยไปยาก้าวมาไกลก้าวมาไม่ได้เพื่อนที่หน้าบนทนพระยติตังอุณโลมอุณโลมอุณโลมทวาโอมทวาทวาโอมทวาทวาโอมทวาพุทธัง
ไม่รู้เมด้าเกิดวันไหนวะ
บังเกิดเปิดโลกเทวดาธรรมังบังเกิดเปิดโลกมนุษย์สังฆังบังเกิดเปิดโลกนรกกาโอมจักกุ
ถ้าเมเด็กนี้ จ้าเมด้าเกิดวันไหนถ้าเมเด็กนี้
ไม่ปะลุไปตึงเมืองบาดาลโอมนางตารณีพรานพรานจังไรอุบาทสีจังไร
ถ้ามีวันเลยอย่าวันพุธถ้าเมด้าเลยนี่จ้า
จังไรในกับนางตารณีความดีอยู่ให้กูโอมติดกูโอมติดกูโอมติดกูสวะโอมมังเจิญกูตม
ถ้าเมเด็กนี้
ประเด็จมาอย่าคนอยู่เนื้อเกษามือกาตามโตกตามดงว่าลาสุเตียน
มาถ้ามาน้องเกิดวันเลย ถ้ามาน้องเกิดวันเลย
จะว่าลาตัวก้าวก็ตะไว้ให้ตากาแดงดังแท่งพระนารายณ์สิบนิ้วกาไว้
อะไรวัน
แก่ครูอาจารย์ก็เชิญครูไว้แต่เด็ดมายานานก็เชิญอาจารย์มาอยู่หน้าเกศรีครูข้าอยู่ในยานปนาลีเจียพระพระประดีมาเร็วกว่าลมกาอันกาตาพระตราอาคมไม่ช่วยร่างพระไม่ปฏิการก็เชิญครูเอ้ยเสด็จมายานานก็ให้กาทำการประสิทธิปีมีใจประสิทธิปีมีใจประสิทธิปีมีใจพุทธบูชา
เร็วเร็ว
เปรตเปลาสุเตียนจวาลาบูชาพลังบุญญาณิปโลกัสมิงบิตาอุนติปานีนันติวะการุณิโกนาโต
มาไหว้ก่อนลูก ไหว้ก่อน เออตังต้องไหว้ก่อนเออเป็นไหว้ก่อนอ่ะ
หิตายะสัพปานีนังปุเรตวะบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะตัส
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ชวัตเทนะอมตุเตจิมังกะลังเกยันโตโพธิยาวเลรักยานังนัสบัตตะโดเอวังตะวังวิโยโหหิจันทรุยัยมังกะเลอปราจิตาบัลลังเกตริเตปตาวิโภคาเรอภิเสเก
ไหว้ไหว้ก่อนลูกไหว้ก่อน
สัพพุทธานังกัตตโตปัมโบตติสุนักกตังสุมังคลังสุปาตตังสุมุติตังสุกาโดสุมุทุโทจาสุวิตังปมจาริสุปตักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปตักขีนังปตักขีนังมาโดกัมมังปานิติเตปตักขีนาปตักขีนาหกตวานาปันตันเตปตักขีเดเตอัตลธาทุกิตาวินาพุทธัสสะสะเดโรกาทุกิตาโอหิสะสัพเพจิตสา อัตลธาทุกิตาวินาพุทธ